สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ID ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยคุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 24 สิงหาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นร้านค้าพเนจรเซียนแฮกเกอร์นั่นเอง การันตี 1 สกินใน 150 คูปองนะครับกิจกรรมนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 1 คูปองเท่านั้นไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินของคาเฟนี่นั่นเองนะครับในกระดานนะครับผมจะแบ่งเป็นสกินทั้งหมด 3 ฝั่งด้วยกันเนาะฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นตาเชิญสกินล้ำยุคนะครับผมฝั่งขวาจะเป็นตาเชิญสกิน legend นะครับส่วนข้างบนจะเป็นตาเชิญสกินสุด cool นั่นเองรวมไปถึงมีโอกาสได้รับส่วนประกอบสกินด้วยนะครับเป็นส่วนประกอบสกินของไบแฮกเกอร์นั่นเองนะครับผมส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นตาเชิญท่าเต้นนะครับผมเป็นท่าเต้นของไบรท์แล้วก็ของคาเฟนี่นะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะเดี๋ยวพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยละกันเนาะตาเชิญสกินล้ำยุคนะครับผมสกินแรกเป็นสกินแฮกเกอร์ของคาเฟนี่นะครับสกินนี้นะครับเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเอง ต่อไปเป็นสกิน limited สีส้มของไบรท์นะครับผมสกินแฮกเกอร์สกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านซ้ายมือนะครับต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือนะครับตาเชิญสกินระดับ legend นะครับผมสกินแรกเป็นสกินของ UA นะครับ legend นะครับสกินนี้ และอีกสกินหนึ่งเป็นสกินของเอเลนดอร์นะครับสกินนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านขวามือนะครับต่อไปพาไปดูสกินข้างบนนะครับตาเชิญสกินสุด cool นั่นเองสกินแรกก็จะเป็นสกินนี้นะครับผมเป็นสกินระดับ epic นะครับ และอีก skin หนึ่งเป็น skin ของมูลาดนะครับ limited สีม่วงนะครับ skin นี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin นะครับผมที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองก่อนที่เราจะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับร้านค้าพเนจรนะครับผมตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาถึงวันที่ 28 สิงหาคมเท่านั้นนะครับผมในการเล่นครั้งแรกนะครับอยู่ที่ 1 คูปองนะครับครั้งที่ 2 5 คูปองครั้งที่ 3 9 คูปองครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งละ 15 คูปองครั้งที่ 6 ก็ 15 คูปองเนาะครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 ครั้งละ 20 คูปองครั้งที่ 9 25 คูปองครั้งที่ 10 25 คูปองครั้งที่ 11 149 คูปองแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 อยู่ที่ 299 คูปองนั่นเองถ้าเกิดเราจะเอา1 skin นะครับการันตีไปเลยจะอยู่ที่ 150 คูปองนั่นเองหรือว่าสุ่มทั้งหมด 10 ครั้งนะครับผมโอกาสได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ 1.30% นะครับส่วนประกอบ skin 3% ท่าเต้น 5% มณีปริศนา 11% ชิ้นส่วน rune 18% คัมภีร์ขั้นสูง 9.20% อีโมจิ 15% แล้วก็เอฟเฟกต์อยู่ที่ 37.50% นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในการสุ่มกิจกรรมนี้ทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันหรือว่า 150 คูปองนะครับผมเพื่อการันตีไปเลย 1 skin ถาวรนะครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin ถาวรฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าข้างบนเนาะใจจริงอ่ะผมอยากได้ฝั่งซ้ายนะครับผมเพราะว่าเป็นตาเชิญ skin ที่ เป็นระดับ limited สีส้มค่อนข้างหายากเลยนะครับผมโอเคไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยครั้งที่1นะครับ1คูปองมาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin เลยหรือเปล่า ไม่ได้นะครับได้เป็นอีโมจินะครับครั้งที่2 5คูปองมาลุ้นกันต่อนะครับ ก็น่าจะเป็นกล่องชิ้นส่วน rune นะครับผมครั้งที่3นะครับ9คูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะครับผม ครั้งที่4นะครับ15คูปองแล้วนะครับเพื่อนๆได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมครั้งที่5นะครับจัดไปต่อเลย อันนี้ก็จะได้เป็นตาเชิญส่วนประกอบ skin ของไบรท์นะครับผม ต่อไปนะครับผมน่าจะเป็นครั้งที่6นะครับผม ได้เป็นมณีปริศนานะครับครั้งที่7แล้วนะครับ20คูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารนะครับผม ครั้งที่8นะครับ20คูปองเหมือนกัน อันนี้ได้เป็นตาเชิญท่าเต้นพิเศษนะครับผมครั้งที่9นะครับ25คูปอง โอ้โหต้องใช้เต็มโควต้าเลยนะครับผมอันนี้ได้คัมภีร์ขั้นสูงนะครับต่อไปครั้งที่10นะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อันไหนนะครับมา จัดไปเลยฝั่งซ้ายเรามาแล้วล่ะซ้าย ได้เป็นฝั่งขวานะครับผมเป็นตาเชิญ skin legend นะครับผมก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างหายากเหมือนกันเนาะ skin legend นี่ก็ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับโอเคก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมได้มาในราคา150คูปอง เราก็จะทำการเลือกเลยนะครับผมผมจะเลือกเป็น skin ของ UA นะครับผม skin นี้ จัดไป ค่อนข้างสวยนะครับ สกินนี้ได้มาแล้วนะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้กันต่อนะครับ รับ1สกิน เป็นสกินไบหรือคาเฟนี่ผมเอาเป็นไบนะครับผม ทาเต้นเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบสกินนะครับของไบรท์เหมือนกัน ผมก็จะเอาเป็นสีส้มนะครับผม อันนี้ผมเลือกส่วนประกอบสกินก่อนเลยนะครับผม ซึ่งผมยังไม่มีสกินนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราเลือกไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราได้มาแล้วนะครับผมโอเคผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกัน ผมก็มารีวิวคร่าวๆนะครับ กิจกรรมนี้ก็การันตีไปเลย1สกินในราคา 150 คูปองนะครับ ก็จานไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ